สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel NoteworthyMF นะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงหัวข้อสุดฮิต ซึ่งมันจะฮิตมากเลยเนี่ย ก็คือเป็นช่วงที่ผลสอบเพิ่งออกใช่ไหม ดังนั้นวันนี้เราก็จะมาพูดถึงหัวข้อการจัดการกับความผิดหวังนั่นเอง ซึ่งเราเชื่อว่าไม่ว่าทุกคนจะอยู่ในวัยไหนก็ตามตั้งแต่ประถมมัธยมเข้ามหาลัยหรือว่าถึงวัยทำงานแล้วเนี่ย ยังไงก็ต้องเจอกับอะไรที่เป็นความผิดหวังใช่ไหมว่าจะเป็นเรื่องการเรียนเรื่องความรักหรือว่าเรื่องอะไรก็ตามนั่นแหละ ดังนั้นเราก็ต้องมาหาวิธีจัดการกับมันกัน ก็ขอบ่นเรื่องตัวเองก่อนนิดนึงละกัน คือเทอมที่แล้วเนี่ยหนึ่งเทอมใช่ไหมเรียนไปหกเดือน แล้วหกเดือนเนี่ยประกาศเกรดทีเดียวเก้าวิชา ไม่ใช่เก้าวิชาสามัญ คือเก้าวิชาจริงๆ เออ ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเราตั้งใจเรียนนะ แบบว่าทำกิจกรรมวันเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย ก็พักผ่อนบ้าง แต่ว่าก็ตั้งใจเรียนมาเรื่อยๆ คือแบบไม่ได้ทิ้งไม่ได้ดองเลย ก็เรียนเก็บมาเรื่อยๆให้มันทันทุกอาทิตย์อย่างเงี้ย ก่อนสอบก็ตั้งใจอ่านนะ แต่ว่าพอเกรดออกมาแล้วมันไม่ได้เป็นตามที่คิด คือมันก็ผิดหวังนิดนึง คือจริงๆเราก็ผิดหวังกับเกรดมาหลายครั้งแล้ว ตั้งแต่ปีหนึ่งเทอมหนึ่งที่เขาบอกว่าเทอมที่เก็บเกรดง่ายใช่ไหม แต่ว่าเราก็คือหลุด A ตั้งแต่เทอมนั้นเลย ดังนั้นวันนี้เราก็เลยอยากจะมาแชร์วิธีการจัดการกับความผิดหวังส่วนตัวของเราเองเนาะ ซึ่งเราคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกหรือว่าน่ากลัวเลยนะไอ้ความผิดหวังเนี่ย เพียงแต่ว่าเราต้องหาวิธีการรับมือกับมันก็แค่นั้นเอง ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าเราผิดหวังเพราะว่าเราคาดหวังใช่ไหม แต่ว่าเราไม่ได้จะบอกว่าเราไม่ควรคาดหวัง เพราะว่าความคาดหวังของเราเนี่ยแหละที่มันจะทำให้เรามีไฟในการทำอะไรต่างๆ เพื่อที่จะได้เป้าหมายนั้นมาใช่ไหม ดังนั้นสิ่งที่เราควรทำเนี่ยก็คือทำให้ดีที่สุดพยายามให้เต็มที่แล้วผลมันออกมายังไงก็ยอมรับมันให้ได้ ที่พูดมาเมื่อกี้มันดูพูดง่ายแต่ทำยากใช่ไหม ดังนั้นเราก็จะมาสรุปเป็นขั้นตอนแบบ how to ให้ทุกคนเลยละกัน ข้อแรกก็คือเราต้องยอมรับอารมณ์เราก่อน ก็คืออย่าต่อต้านอารมณ์เศร้า เพราะว่าเวลาที่เราผิดหวังมันก็ต้องเศร้าเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ดังนั้นก็เศร้าได้แป๊บนึงอย่าจมกับมันนาน แล้วก็รีบดึงสติกลับมา พอดึงสติกลับมาได้แล้วเนี่ย ข้อที่สองก็คือยอมรับความจริงแล้วก็มาวิเคราะห์ปัญหากัน ทีนี้ก็มาวิเคราะห์ปัญหาว่าทำไมผลถึงออกมาเป็นแบบนี้ list เหตุผลที่เป็นไปได้ออกมาใส่กระดาษเลยง่ายสุด เช่นได้ผลสอบไม่ดีเนี่ยเพราะอะไร เพราะว่าเราไม่เข้าใจเนื้อหาหรือเปล่า หรือว่าเราลืมเนื้อหา หรือว่าตอนไปทำโจทย์ในห้องสอบเนี่ยทำไม่เป็น หรือข้อสอบอาจจะยากก็ได้ เพราะว่าเพื่อนก็ทำไม่ได้กันหมดเลย หรือว่าวันนั้นเราอาจจะป่วย ซึ่งเราก็ไป list ของเรามาเหมือนกันว่าเหตุผลที่เราได้ผลสอบไม่ค่อยดีเนี่ยคืออะไร อย่างอันแรกของเราก็คือวันก่อนสอบเราไป เอ่อ เหมือนเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ย แบบวันก่อนสอบเลย มันก็เลยแบบอาจจะทวนเนื้อหาได้ไม่ครบ บางวิชาของเราก็คือมันจำเยอะ เราก็เลยแบบไม่อยากจำอ่ะ ก็เลยจำไปแบบเหมือนกักกัก <laughs> เออ แบบไม่จำหมดอะไรอย่างเงี้ย พอไปอยู่ในห้องสอบมันก็ดันออกอะไรที่จำไม่ได้พอดีประมาณนั้น แล้วก็มีวิชาหนึ่งที่เราสะเพร่าด้วย แบบว่าเขาให้ตอบซ้ายขวาด้วยใช่ไหม แต่เราไม่ได้ตอบซ้ายขวาเว้ย แบบตอบไปแค่ชื่อเฉยๆ โอเค พอเรา list ปัญหาของเราออกมาแล้วเนี่ย เราก็จะมาถึงข้อที่สาม ก็คือเราจะมาคิดวิธีแก้ปัญหากัน ปัญหาที่เรา list ออกมาเนี่ยมันก็จะมีสองประเภท แบบแรกเนี่ยก็คือปัญหาที่แก้ได้ แบบที่สองก็คือปัญหาที่แก้ไม่ได้ ส่วนที่แก้ไม่ได้เนี่ย เช่น การที่เราป่วยหรือว่าข้อสอบมันยากเกินไปเนี่ย อันนี้เราก็น่าจะต้องปล่อยวางเนาะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราคุมมันไม่ได้ไง ส่วนปัญหาที่เราแก้ได้เนี่ย อันนี้เราก็ต้องคิดวิธีแก้กัน อย่างการไม่เข้าใจเนื้อหาเนี่ย ก็อาจจะแก้ด้วยเรียนด้วยความเข้าใจมากขึ้น สงสัยตรงไหนก็ไปถามครูเลย อย่าไปกลัว หรือว่าเราอาจจะลองหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเพิ่มแบบเปิด YouTube ดูคลิปที่แบบมีคนสอน ปัญหาลืมเนื้อหาก็แก้ไขโดยทวนบ่อยๆ หรือจะลองใช้วิธีจำเป็นภาพที่เราเคยแนะนำไปในกระทู้ก็ได้ ปัญหาทำโจทย์ไม่เป็นเนี่ยแสดงว่าเราทำโจทย์น้อยใช่ไหม อย่างนี้ก็แก้ง่ายๆเลยก็คือลองทำโจทย์ให้มันมากขึ้นเนาะอย่าไปกลัว พอเราได้วิเคราะห์ปัญหาแล้วก็วิธีการแก้แล้วเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปคิดว่ามันเป็นความผิดพลาดแล้วเนาะ เราก็แค่เรียนรู้จากมัน แล้วก็ทำครั้งต่อไปให้ดีขึ้น เราจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้อีกในอนาคตเนาะ ข้อที่สี่เนี่ยก็คือหาคนพูดคุยด้วย เรียกง่ายๆเนี่ยก็คือหาคนบ่นนั่นแหละ เออ แบบหาคนที่เรารู้สึกอยู่ด้วยแล้วสบายใจ แล้วก็เขาพร้อมที่จะรับฟังเรา อย่างเช่นพี่เนี่ยก็จะไปบ่นให้พ่อแม่ฟังเนาะ เออ คือพ่อแม่เป็นคนที่เข้าใจเรามากที่สุดแล้ว หรือว่าบางคนอาจจะเลือกไปคุยกับเพื่อนสนิทคุยกับแฟนอะไรแบบนี้ก็ได้ เขาอาจจะช่วยอะไรเราไม่ได้เลยก็ได้ แต่ว่าบางทีเราก็แค่อยากมีคนรับฟังเราเฉยๆ แค่นั้นมันก็รู้สึกดีแล้ว
ข้อที่ห้า อย่าโทษตัวเองอย่างเดียว จริงๆแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เกิดจากหลายปัจจัยไม่ใช่จากตัวเราทั้งหมด เช่นสอบได้คะแนนไม่ดีเนี่ยใช่แหละส่วนหนึ่งก็คงเป็นเพราะเราอ่านหนังสือไม่มากพอ แต่ก็อาจเป็นเพราะข้อที่เราเดาไปเนี่ยดันดวงไม่ดีเลือกผิด หรือข้อสอบยากไป ทำให้เราอาจจะเกือบได้เกรดสี่แล้วก็ได้ แต่ว่าพลาดไปแค่นิดเดียว ดังนั้นเนี่ยอย่าโทษตัวเองว่าเป็นความผิดของตัวเองไปซะทั้งหมด
ข้อที่หกก็คือลองเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง ลองไปทำกิจกรรมอื่นๆดูเพื่อให้ลืมความผิดหวังนี้ไป อย่างเช่น บางคนก็อาจจะไปวิ่งสวนลุมไปเล่นกีฬา หรือว่าบางคนอาจจะเดินเข้าร้านหนังสือไปหานิยายอ่าน บางคนอย่างเราเนี่ยก็อาจจะไปเดินร้านเครื่องเขียนเนาะ แค่เดินดูก็ happy ขึ้นแล้ว บางคนเป็นสายแฟชั่นสายช้อปปิ้งก็อาจจะไปเดินดูเสื้อผ้าใหม่ ไปเปลี่ยนสีผมไปทำเล็บบ้างอะไรแบบนี้ ทุกคนก็คงมีกิจกรรมที่ตัวเองรู้สึกผ่อนคลายใช่ไหม แต่ว่าทางที่ดีเนี่ยก็ทำอะไรห่างๆ social network ก็จะดีกว่า เพราะว่าเราจะได้ไม่เอาชีวิตตัวเองเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนอื่น อย่างการเลื่อนดู story ไอ จี อย่างเงี้ยตัวดีเลยใช่ไหม ข้อที่เจ็ดก็คือลองอ่านเรื่องของคนที่ประสบความสำเร็จแล้วดู อย่างเช่นน้องที่กำลังจะสอบเข้าใช่ไหม ก็อาจจะลองหาเรื่องของคนที่สอบติดแล้วมาแชร์ประสบการณ์ว่าเออเขาอ่านสอบยังไง ซึ่งการอ่านเรื่องแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเห็นว่ากว่าคนจะประสบความสำเร็จได้อย่างวันนี้เนี่ยเขาก็ต้องผ่านความยากลำบากผ่านอุปสรรคอะไรแบบนี้มาทั้งนั้น ดังนั้นเราก็จะรู้สึกว่าเออความผิดพลาดที่เรามีอยู่ในวันนี้หรือความผิดหวังที่เรามีเนี่ยเออมันไม่ใช่เรื่องที่แปลกเลยอะมีประโยคนึงที่เราชอบพูดก็คือความผิดพลาดอะมันไม่ใช่ตัวขัดขวางความสำเร็จแต่ว่ามันเป็นขั้นตอนหนึ่งของความสำเร็จต่างหาก แนะนำอันนึงสำหรับใครที่ไม่อยากจะไปหาหนังสืออ่านอะไรให้มันจริงจังเนาะก็ดูการ์ตูนเอาก็ได้ อย่างช่วงม หก ที่เราสอบเข้าเนี่ยเราก็มีการ์ตูนเรื่องนึงเป็นเรื่องที่แบบปลุกใจตลอดเวในการอ่านหนังสือสอบเข้าก็คือเรื่องนี้ Prince of Tennis รู้จักหรือเปล่า มันเป็นเรื่องที่นำเสนอความพยายามความลำบากในการซ้อมอย่างเงี้ยจนไปแข่ง ซึ่งบางคนก็แข่งและชนะอะก็ดีไป แต่บางคนพยายามแทบตายก็แข่งแพ้เหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่มีใครที่แบบเลิกเล่นเลยนะ ก็คือทุกคนก็โอเคครั้งหน้าเอาใหม่อย่างเงี้ย ซึ่งมันก็ช่วยปลุกใจให้มากเวลาอ่านหนังสือสอบ เย้ ครบเจ็ดข้อแล้ว เราก็มาทวนกันอีกรอบละกัน ข้อแรกก็คือยอมรับอารมณ์ใช่ไหม ยอมรับอารมณ์เศร้าของเรา ข้อที่สองก็คือยอมรับความจริง แล้วก็มาวิเคราะห์ปัญหาที่แบบให้เขียนลงกระดาษ ข้อที่สามก็คือคิดวิธีแก้ปัญหา ข้อที่สี่ก็คือหาคนคุยด้วย หรือหาคนบ่นนั่นแหละ ข้อที่ห้าก็คืออย่าโทษตัวเองอย่างเดียว แล้วก็ข้อที่หกก็คือลองเปลี่ยนบรรยากาศไปทำอย่างอื่นดูบ้าง แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่เจ็ดก็คือลองอ่านเรื่องราวของคนที่ผ่านอุปสรรคนั้นมาแล้วจนประสบความสำเร็จได้ สิ่งที่อยากจะฝากไว้นิดนึงตอนสุดท้ายก็คือความผิดพลาดครั้งนี้มันไม่ใช่อะไรที่จะอยู่ติดตัวเราไปตลอดซะหน่อย มองมันเป็นอีเวนต์นึงเป็นเหตุการณ์นึงที่ผ่านเข้ามาในชีวิต มันก็เป็นแค่อดีตที่แก้ไขไม่ได้แล้ว แต่ว่าเราจะไม่ยอมทำให้มันสูญเปล่า ก็คือเราต้องเอามันมาใช้ให้เป็นประโยชน์เนาะ เรียนรู้จากมัน แล้วก็ทำครั้งหน้าให้ดีขึ้น สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เข้ามาดูกัน ช่วงนี้ก็อาจจะเรียนหนักนิดนึง แต่ว่าก็จะพยายามหาเวลามาแชร์เรื่องอะไรแบบนี้ให้ฟังกันเนาะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะ ใครที่อยากแชร์เรื่องราวความผิดหวังของตัวเอง หรือว่าวิธีการที่ผ่านเรื่องนั้นมาได้เนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะตามมาอ่าน ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังเจอกับความผิดหวังอยู่นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนมีแนวทางในการรับมือกับความผิดหวังนี้ได้ดีขึ้นเนาะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย